ครับวันนี้มาพ่นสี รถตู้ครับพ่นทั้งคันนะครับมีหลังคาด้วย หลังคาตัวรถ เขาเป็นสีฟ้าครับแต่จะกลับเป็นสีขาวเหมือนเดิม เหมือนภายในครับภายในก็ ทำเป็นรถบริการมาครับแต่นี้ก็จะกลับมาเหมือนเดิมผมจะพ่นพร้อมกันนะครับ หลังคาผมจะพ่นข้างล่างก่อนนะครับพ่นข้างล่างสีขาวสีนี่พ่นข้างล่างก่อนครับเพราะว่า เคลือบข้างล่างให้เต็มก่อนเหมือนเต็มแล้วค่อยขึ้นไป หลังคาก็พ่นสองรอบหลังคาเพราะหลังคาข้างบนเขาไม่เน้นมากข้างล่างเราพ่นก่อน ทำไมถึงพ่นข้างล่างก่อนเพราะว่ากันพวกสีลงมาเกาะครับถ้าพ่นข้างบนแล้วปลิวมาเกาะแล้วมันจะเป็นหยาบ ทีนี้เราพ่นข้างล่างให้เสร็จก่อนประมาณสัก3 รอบครับ3 รอบผมกับเพื่อนๆอาจจะไม่เหมือนกันคือพูดง่ายให้มิดครับมิดสีนี้ ประมาณ3 รอบน่าจะมิด ต้องทิ้งช่วงไปหน่อย3 รอบอัดหน่อยผมค่อนข้างจะอัดแต่ว่า พยายามใช้สากนะครับสากพ่นไปจะไม่เนียน เราพยายามพ่นให้เนียน ให้สะบัดกาน้อยที่สุดนะครับเพราะว่ารถตู้มันไม่เหมือนชิ้นงานมันใหญ่สามารถไปเกาะชิ้นงานชิ้นอื่นไปเรื่อยๆเราพยายาม สะบัด กาให้น้อยที่สุด นิดเดียวครับแล้วก็จี้ให้เท่าที่จะทำได้ครับแล้วก็เปิดลมก็อย่าให้แรงมากครับแรงมากเลยสากเอาแบบพอดีครับ พอนะครับพอดีเดี๋ยวผมจะทำให้เพื่อนดูสักชิ้น ให้ใกล้ๆมันตั้งไว้ใกล้ๆอย่างนี้เพื่อนจะเห็นกัน พอผมพ่นสี ข้างล่างเสร็จแล้วก็ค่อยขึ้นไปพ่นข้างบนแล้วก็เวลาเคลียร์แลกเกอร์เคลียร์ข้างบนลงมาข้างล่างครับ เพราะว่าแลกเกอร์มันจะแห้งช้ากว่าสีสีจะแห้งไวพอเราพ่นข้างล่างเต็มแล้ว มันสามารถแห้งภายใน ไม่ถึง10 นาที ก็ข้างบนอาจจะปลิวลงมานิดหน่อยแล้วก็เช็ดผ้าเหนียวเอา ลักษณะนี้ครับเราพ่นพร้อมกันจริงๆแล้วถ้าเรามีเวลาก็ พ่น2 ครั้งดีกว่าพ่นหลังคาก่อนติดกระดาษไว้อาจจะเป็น2 วันครับเราพ่น2 ครั้ง แต่นี้วิธีผมคือต้องการรวบรัด รถคันนี้ต้องการรวบรัดให้มันเสร็จภายในวันนี้ครับก็เลย ต้องหาวิธีให้มันออกมาดูดีหน่อย โดยที่เวลาเราจะจำกัด ตามต่อไปครับผม
ทีนี้ผมจะมาพ่นให้ดูสักชิ้นครับ ผมอัด2 รอบนะครับ2 รอบให้มิดเลย พ่นแบบข้นๆหน่อยผมพ่น2 รอบแต่ว่าถ้าไม่มั่นใจก็รอบที่3ก็อาจจะ เติมทินเนอร์ให้ใสหน่อย ลงไปนิดหนึ่ง แต่จริงๆแล้ว2 รอบ ให้มิดได้มิดเลยครับเพราะว่ายิ่งพ่นนานยิ่งมันจะหยาบไปเรื่อยครับ พยายามพ่นให้น้อยสุดแต่ไม่มั่นใจก็อาจจะซ้ำรอบที่3ก็ได้แต่ผม2 รอบพอ รอบแรกครับการปัด คุณดูที่นี่นะครับ เรียบร้อยครับไปนะ ไปช้าๆครับใกล้ครับ ใกล้ที่งานครับ ก็แค่เกือบมิดแล้วครับ เราไม่ต้องดึงเร็วไฟฟ้าแต่ผมไม่ต้องแรงมาก มาเลย รอบแรกตรงนี้เลยรอบสองพอ นะ โอเคครับ เอา เหยียบตัวไปตามเรื่อยๆเพราะว่าเวลาเอื้อมมันจะ ทำให้ หยาบ เอียงตัวไปเรื่อยครับจะเสมอ มาเลย สองรอบมิดเลยพ่นลักษณะนี้สองรอบมิด เอาไปก่อน แล้วต่อไปเรื่อยครับให้เพื่อนดูแค่นี้ก่อน พ่นแบบพยายามอย่าให้มันหยาบครับพ่นให้มันเนียนๆไว้ จะได้ปลอดภัยเวลาเคลียร์เลเซอร์
ครับเคลียร์เสร็จแล้วครับพร้อมกันครับ ผมพ่นอย่างที่ว่าครับพ่น เคลียร์หลังคานี่เคลียร์หลังคาลงมาก่อนแต่ว่าเวลาพ่นสีพ่นจากข้างล่างขึ้นไปข้างบน สลับกันครับ นี่ครับรอยต่อจะมีอยู่ตรงนี้นิดหนึ่ง เพราะพ่นหลังคามันจะมาสุดเราจะให้พยายามให้อยู่ เล็กที่สุดนะชิ้นงานเล็กที่สุดนะครับก็จะได้แบบขัดยาง่ายๆจะมีละอองนิดๆหน่อยๆประมาณนี้ครับ พอเราพ่นลงมาจากบนเรายืนมาพ่นนี่ก็ขึ้นโต๊ะพ่น ให้มันลงมาถึงนี่เพราะไม่ให้ละอองขึ้นไปข้างบนหลังคาอีก จะได้ทีเดียวครับพ่น พร้อมกันทีเดียวต้องทำลักษณะนี้ครับ จริงๆแล้วถ้าพ่น หลังคาก่อนมันก็ง่ายครับแต่ว่ามันจะไม่เสร็จวันเดียวมันจะร้อย หลังคาแห้งก่อนแล้วติดกระดาษมันเป็นเหมือน2 วัน ประมาณนี้งาน ส่วนนี้คือแบบรถบริการครับจอดนานไม่ได้ครับตรงนี้ รีบทำรีบเสร็จ ใช้งานครับ รอยต่อก็อยู่ตรงนี้ครับ เพื่อนสังเกตดีจะเห็นเดี๋ยวจะหาละอองตรงนี้นิดเดียวครับ มันจะให้มันอยู่รอยต่อตรงนี้ ประมาณนี้ หลังคาก็พ่นมาถึง หลังคาพ่นถึงเสานี่ครับเสาให้ล่างสุดพยายามให้มันขึ้นไปข้างบน ประมาณนี้ครับสีขาว ตรงนี้ก็จะเก็บ กันชนอีกเหลือกันชนครับ ชนหน้าชนหลัง ประมาณนี้ครับ รอยต่อก็อยู่ตรงนี้ โอเคครับคลิปนี้ก็ จบแค่นี้นะครับ พ่นพร้อมกัน เพื่อนๆมี อะไรผมก็จะลงให้เพื่อนได้ดูกัน ตามสไตล์ผมนะครับสไตล์เพื่อนยังไงก็แชร์แบ่งปันประสบการณ์ก็ได้ครับแต่ละคนจะทำลักษณะไหน ผมก็จำจากคนอื่นมาเหมือนกันผมก็มาคิดบวก คิดเพิ่มของผมไปอีกเพราะว่าบางครั้งงานแต่ละอย่างมัน ใช้เวลาใช้ ระยะเวลามันไม่เท่ากัน ถ้าระยะเวลามีเราก็ทำอีกแบบหนึ่ง โอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับขอบคุณครับที่มาชมครับสวัสดีครับ